สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกัน อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่ 5 มกราคม นะครับ 2566 นะครับ เป็นงานแรก ของปี 66 เลยนะครับ วันนี้ก็จะ มาทำ เป็นโมเดล ปรับปรุงโมเดลใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของท่านนะครับได้ ขุดไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับ ก็มาปรับแต่ง ให้เป็นโมเดลทำที่พักอาศัยนะครับ อยู่ตรงกลางคล้ายเกาะนะครับ ก็จะขุด เป็นคลองรอบนะครับ แล้วก็ดู เจ้าของท่านก็ได้ปลูกนะครับยางนา ด้านรอบ ฝั่งนู้นแล้วนะครับ เป็นยางนานะครับ แล้วก็ บ่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อวงกลมนะครับ เรามา ปรับ แต่งใหม่ นะครับ เพื่อที่จะได้ เก็บน้ำเพิ่มเติมอีกนะครับ มาดู ตรงนี้หน่อยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลในการที่จะขุดบ่อใน ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่า เจ้าของท่านอาจจะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ รถขุดนะครับ ควรที่จะแนะนำนะครับ ไม่ควรขุดมาใกล้แดนมากเกินไปดูนะครับ มีการเซาะพังนะครับ เหลือคันนานะครับ นี่เป็นการดินนะครับ ดินสไลด์ลงบ่อนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เดินไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นข้อมูลนะครับ เป็น เอามานำเสนอนะครับ ให้ ลูกค้าต่อไปนะครับ จะได้ เห็นได้ทราบว่าการที่ขุด ชิดแดนมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ เสียหายนะครับ แดนเพื่อนบ้านนะครับ อาจจะมีปัญหากันนะครับ ถ้าเกิดว่าสไลด์ เลยไปที่แดน นาของเพื่อนบ้านนะครับ อาจจะมีการฟ้องร้องกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่นี้นะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ยังเหลือคันนาอยู่ตรงแดนนะครับ แต่ก็ เราจะ เดินไม่ได้นะครับ นี่ก็ ควรที่จะ ขุดห่างแดนอย่างน้อยก็8 ถึง 10 เมตรนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ เห็นว่า เคสนี้ นะครับ เป็นเคสที่ต้องเอามานำเสนอให้ ลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับไม่ควรที่จะประหยัดพื้นที่โดยที่ ไม่นึกถึงว่าดินจะสไลด์นะครับลง นะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับแดนเพื่อนบ้านนะครับเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมานะครับจะลำบากเราต้องมาแก้ไขให้อีกนะครับไม่จบนะครับต้อง เสียเงินเสียปัจจัยอีกนะครับหลายรอบนะครับก็ควร ที่จะ ระวังนะครับ เรื่อง แดนของเพื่อนบ้านนะครับก็ เลย เอาเคสนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขการขุดการ ทำมุมโคกหนองนานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา อัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่นะครับขอบคุณสวัสดีครับ